ขอน้อมกราบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน น้อมกราบองค์หลวงปู่ปานวัดบางนมโค องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำเจ้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ด็อกเตอร์โรจน์ คุณครูทุกท่าน สวัสดีพระอริยะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางอุไรวรรณ พลศรี รหัสพระอริยะ 67-09-25 ห้องฝึก ห้อง 110-110-042 คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูศิลาพรพิมพ์บุญ ดิฉันได้เข้ามาฝึกเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 67 ได้รับประกาศเป็นพระโสดาบันวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 67 หลังจากที่ได้รับประกาศแล้ว ก็ฝึกปฏิบัติเหมือนเดิมค่ะ คือจับภาพพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมต้น จับภาพองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำค่ะ ตั้งสัจจะอธิษฐานจะช่วยงานองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่าน อย่างเต็มกำลังความสามารถ รักษาศีลห้ากรรมบถทั้ง 10 ให้บริสุทธิ์ พรหมวิหารสี่ ละสังโยชน์สาม จิตปักพระนิพพานเป็นอารมณ์ค่ะ แล้วได้รับประกาศเป็นพระสกิทาคามีมรรค เมื่อวันที่ 21 กันยายน พ.ศ. 67 ได้รับประกาศเป็นพระสกิทาคามีผล วันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 67 ได้รับประกาศเป็นพระอนาคามีมรรค เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 67 ผลของการฝึกปฏิบัติทำให้เราเปลี่ยนไป คือมีสติปัญญามากขึ้น มีการให้อภัยมากขึ้น มีอารมณ์ดีขึ้นค่ะ จิตแนบแน่นในคุณพระศรีรัตนตรัยมากขึ้น ขอน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอน้อมกราบองค์หลวงปู่ปานวัดบางนมโค ขอน้อมกราบองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำเจ้าค่ะ ที่ให้ธรรมะอันวิเศษนี้ เพื่อให้ลูกมีสติปัญญา เพื่อเข้าถึงพระนิพพาน และน้อมกราบท่านอาจารย์ด็อกเตอร์โรจน์ที่เปิดโอกาสให้ดิฉัน ได้เข้ามาฝึกปฏิบัติในกลุ่มพระนิพพานชาตินี้ขอขอบพระคุณค่ะ และขอเชิญชวนทุกท่านที่ยังลังเลอยู่ว่าจะใช่ของจริงไหม ให้เข้ามาฝึกปฏิบัติได้เลยค่ะ กลุ่มนี้เป็นของจริงค่ะ ไม่ได้หลอกลวง ขอกราบขอบพระคุณคุณครูศิลาพรพิมพ์บุญ คุณครูนฤเบศวร คุณครูทุกท่านในกลุ่มที่ให้ความรู้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ